ทำไรพี่หลวงนั้น
อ๋อพี่หลวงแกงนี่น้อง
อ๋อ
ไปเนี่ยอีทุกแล้วนี่เดี๋ยวยกก้นว่ากินข้าวตัวเดียว ร้อนร้อนพอดีแกง อ่าควันกุ้งเลย เอ้ย มาตากินข้าวกับพี่หลวงว่า
เอาตาน้องไม่ยาตีพี่หลวงเออ
เออกับพี่หลวงกินก่อนแล้วกันนั่น
ก้าก้า
เอาน้องแมว อืม ครับหวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหลาว่าพี่น้องพี่หลวงจงแกงโปรเจ็ดนี่ครับวันนี้จ้าเล่ก้นหน้าตกเหลาวจ้าก็มาเล่กับข้าวของพี่หลวงจงกับวันนี้พี่หลวงจงแกงเนื้อย่างพี่น้องเออตอนลูกเกลือกับตอดปักร่มร่มกับพี่หลวงจงใจมาละไปกันกับแล้วกาตัวปลูกันพี่น้องเออเล่ตะกับ อ้ายยวบยวบเลยอืมแล้วก็มาเล่น้ำจุบก้องปีล่วงจงกับวันนี้ปีล่วงจงเลื่อน้ำจุบเจียนอยู่อีกนึงกับแล้วก็ปลาเค็มกับตอดปอเต็ดเดี๋ยวใจนี่พี่น้องเล่ตะกับปลาเค็มตำเองนะกับมาเล่ปังนอกก้องปีล่วงจงกับมีมาลากี้นกพี่น้องเออแล้วก็ปักกาดนกเก้ากับกะเพรากับลูกเกลือพวงลูกเกลือร้ายกับแล้วก็ยอดยาร่วงกับยอดมุ้ยบานกับตัวปลูกับควักเปกาแล้วก็เล็บกรุดกับปักนอกก็ปีล่วงจงกะลุยมดกับมากินข้าวกับปีล่วงจงว่าพี่น้องเดี๋ยวปีล่วงจงราดแกงคนนะครับ วันนี้กินกับลูกโคมกับ ราดไอ้หมางมาคิดกับ แกงต้มปลาเค็มกับ ข้าวกันอย่างแรงเอ้ยพี่น้องเดี๋ยวพี่ล่วงจงลงเล่ที่กับ ป้านเลยพี่น้องจัดเจนเลยพี่น้องมากับกินข้าวกับพี่ล่วงจงว่าพี่ยวบยวบพี่น้องเออวันนี้ไม่มีโต๊ะนะครับ ตัวปลูกับ ได้เลยพี่น้องเอ้ย อืมได้ อืม ลงเลยปลาเค็มที่พี่น้อง อืม อืม แกงส้มปลาเค็มพี่น้องก็ก้าวกันเอง ลูกเกลือกัน มากกว่าอย่างนี้เลยครับพี่น้อง เล่ตาพี่น้อง อืม อย่าล้วงครับ ลูกเกลือครับลูกแล้ว โอ้มอมพอดีพี่น้องเอ้ย อืม หยอดมุ้ยครับ อืม ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับพี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับแกงส้มผักสมรมกับเนื้อย่างวันนี้ ลูกเกลือมกกับพี่น้อง อืม อืม เลตาพี่น้องนี่ อืม กี่มินก้าวอะพี่น้อง มาลากี้นกกับ ประกันนกเก้ากับ อืม อืม ยอดมุ้ยบานกับ ก็ก็ก็ยองเฮ้ยก็เฮ้ยก็